คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เรียกว่าเป็นการเอาใจคนที่ชอบถ่ายรูปเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับเราก็พามา เที่ยวแล้วก็พามา บอกเล่าให้ฟังว่าที่เชียงใหม่เนี่ยมีร้านคาเฟ่หลากหลายรูปแบบเลยนะครับแต่วันนี้เราจะเน้นคาเฟ่ที่มีสไตล์ของตัวเองแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่คิดว่า เราชอบแล้วกันนะครับอย่างร้านแรกนี้นะครับก็เป็นร้านชื่อว่า Transit No.8 ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแนวคาเฟ่แบบ
Number 8
cupping นะครับก็คือเน้นถ่ายรูปนะครับจะไม่ได้เน้นอาหารหรืออะไรมากมายก็เป็น
อืม
กาแฟกับเบเกอรี่นะครับแล้วก็มุมถ่ายรูปนะครับ ร้านนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นร้านที่เขาทำสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะฮะแล้วก็มุมที่ถ่ายรูปเนี่ยคุณต้อยเขาก็ไปถ่ายมาจนเต็มที่แล้วนะฮะ แต่อีกมุมหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้นะครับก็คือเรียกว่าเป็นมุม slow bar นั่นเอง slow bar เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมานั่งเหมือนกับโอมากาเสะหรือ chef's table นั่นเองนะครับก็ได้คุยกับบาริสต้านะครับได้เห็นวิธีการทำวิธีการปรุงกาแฟของเขาจนถึงการ drip อะไรต่างๆนะฮะที่ร้านนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีราคากาแฟนะครับโดยปกติทั่วไปเนี่ยอยู่ที่55 บาทถึง 98 บาทนะครับแต่ส่วนในมุมของ slow bar นี้นะครับก็อยู่ที่แก้วละ150 บาทนั่นเองนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับเพราะร้านนี้นี่เขามีหลายมุม
ใช่
มากเลยนะครับหลายโต๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีขนมด้วยนะฮะเบเกอรี่ที่นี่นะครับก็จะมีราคาตั้งแต่75 บาทถึง89 บาทนะครับ อย่างแก้วนี้นะครับก็เป็น signature ของร้านเขานะครับเรียกว่า Dirty นะครับราคา89 บาทนะครับ มันนะฉันชอบกาแฟใส่นม ที่ร้านนี้นะครับเขาก็จะมีทั้งแบบ speed bar แล้วก็ slow bar อย่างนี้นะฮะอย่างที่ speed bar เนี่ยมันก็คือเป็นบาริสต้าเหมือนกันนะครับแต่อย่าง slow bar เนี่ยเขาจะเรียกว่า brewer นะครับก็คือการทำกาแฟแบบช้าๆนั่นเองนะฮะ
สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกาแฟ signature สูตรพิเศษของทางร้านนะครับ เป็นกาแฟเย็น ในนี้จะผสมไปด้วยช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่สดกับไซรัปสูตรพิเศษ ส่วนในแก้วนี้ประกอบไปด้วยไอศครีมวานิลาโฟมนมนะครับ เมื่อผมผสมเสร็จแล้วผมจะเทลงในแก้วนี้นะครับ โอเคนะครับ
เชิญเลยครับเอ้ย เอ้ย
ตกใจอ่ะ
เอ้ย โอ้ยเกือบแตกแล้วแต๋ว
ก็เกือบแตก
อันนี้เป็นร้านกาแฟเป็นร้านคาเฟ่นะครับชื่อว่าร้าน lamour คาเฟ่นะครับเป็นสไตล์คาเฟ่ and restaurant ตกแต่งด้วยสไตล์ colonial นะครับแล้วก็สวนเป็นแบบ tropical นะครับอ่ะแล้วก็เราก็ได้กินกาแฟ signature ของที่ร้านนี้ด้วยนะฮะข้างหลังเนี่ยก็เป็นต้นมะม่วง แล้วข้างหน้าเราก็เป็นบ้านสีเหลืองนี่ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยอันนี้ต้องบอกส่วนตัวนะผมมาเองเนี่ยก็มาส่วนตัวบ่อยนะครับแล้วก็คุณต้อยเขาก็มาแต่เขามาเนี่ยเขามาเสริมสวยข้างบนทำผมข้างบนชั้นสองเขาเป็นซาลอน
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่าฮะใช่
ผมก็มานั่งรอเขานั่งหลับอยู่แถวนี้แหละแล้วก็ได้รู้จักกับร้านนี้นะครับอยู่แถวย่านวัดอุโมงค์ที่เชียงใหม่นั่นเองอ้าวได้ยังฮะ
ครับผม ได้แล้วคร
ได้แลั้วเอาละ
บ
นี่แล้วก็ของคุณต้อยนี่ก็จะเป็นแซงเกลีย
อันนี้ชอบมาก
ก็คือไวน์แดงผสมกับน้ำผลไม้คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่กาแฟหรืออาหาร
ค่ะ
ที่นี่ยังมีค็อกเทลด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเขามี mixologist ด้วย
มิสโซโลจิส
ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องดื่มเป็นคนที่ออกแบบดีไซน์เครื่องดื่มทั้งหมดในร้านนี้เลยนะฮะ ทำไมทำหน้าพริ้มซะขนาดนั้นล่ะ
อืม
อาหารที่นี่นะครับเมนูที่ร้านเนี่ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่120 บาทจนถึง650นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแดกเมนูนี้กันก่อนเลยนะครับเป็นเมนูที่ทางร้านเขาแนะนำมาก็คือไข่ข้นนั่นเอง
อย่างตัวนี้จะเป็นข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้งนะครับผมเราจะแยกตัวเกรวี่ต้มยำมาด้วยนะครับผม
อย่างนี้จานเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้300 บาทครับผมไม่แพง
300 บาทนะครับ
ครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นข้าวเหนียวขมิ้นหมูทอดบ้านเหลืองตัวนี้ก็ถือว่าเป็น signature ของเราเสิร์ฟคู่กับตัวน้ำพริกหนุ่มที่เป็น homemade นะฮะ
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้180 บาท
เอาแล้วตัวนี้ล่ะขนมเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหน่ากินมากเลย
ครับผม ตัวขนมนี่ก็เป็น signature อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเป็นซูเฟล่แพนเค้กนะครับผมทำมาจากตัวเมอแรงไข่ขาวจะทานคู่กับตัวไอศครีมวานิลาซึ่งมันจะมีความละมุนไปด้วยกันตัดกับผลไม้ถ้าอยากเพิ่มหวานก็ใส่น้ำผึ้งได้ครับ
อ๋อ โอ้อย่างนี้จานเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้320 บาท
มีคำถามหน่อยครับ
ครับ
ผมเห็นพนักงานที่ร้านนี่ทั้งหมดเลยเนี่ยเจ้าของร้านบังคับป่ะครับ
<laughs>
ที่ต้องทำสีผมเนี่ยฮะ ฮะ
ไม่เชิงบังคับผมแต่ว่าเรามีร้านทำผมอยู่ด้วยครับผมมันก็เลย
เหรอ ทำซะเลย
ทำให้ใช่ครับผม
ให้มีสีสันนะ
อยากทำด้วยฮะ
อยากทำด้วยนะอ้าวแล้วผมเราแดกกันเลยค
<laughs> ครับครับทานให้อร่อยนะครับ
ครับ
รับผม
ครับผม
อ้าวร้านนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าครึ่งนะครับ จนถึง 3 ทุ่มเลยนะฮะ ใครที่อยากมากินกาแฟ กินอาหาร กินเครื่องดื่มค็อกเทล ม็อกเทล มีครบหมดเลย
ใช่แล้ว
มีขนมคือมาที่นี่จบทุกอย่าง แล้วก็มุมถ่ายรูปนี่ที่สำคัญเลยพลาดไม่ได้คือบ้านสีเหลือง แล้วก็ข้างหลังผมเนี่ย คือต้นมะม่วงนะ <laughs> ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่6 ชั่วโมงมาแล้ว ระหว่างที่รอเขาทำผม มีทุกอย่างที่นี่นะครับ อีกหน่อยเขาคงจะมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา มีอะไรดี ต่อไปต้องถามพี่หนุ่มเจ้าของร้าน พี่หนุ่มต่อไปจะมีอะไรฮะ
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ
มี <laughs>
อาจจะมีคอนเสิร์ตอาจจะมีอะไร
มีดนตรีด้วย มีดนตรีด้วยนะ มีทุกอย่างที่นี่
ครับผม
lamour คาเฟ่ครับ สุดยอดจริงร้านนี้ผมมาบ่อย นี่ชอบอันนี้ด้วย ไม่ต้องมาแย่งกูแดก ตบแม่งเลย
พูดถึงเขาเหรอ
แมงวัน ไม่ได้ว่าเธอ ใครจะไปกล้าว่าเมียวะ โถ่เอ้ยทำผมแค่4 ชั่วโมงเองยังนั่งรอได้เลย
มีบ่นหรือว่าอะไร
ไม่แค่พูดให้ฟัง <laughs> อีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ ชื่อว่าอารมณ์ออร์คิด หรืออารมณ์กล้วยไม้นั่นเองเนี่ยอย่างนี้เป็นกล้วยไม้ที่ปกติเราจะเห็นกล้วยไม้ที่อยู่ตามโรงเรือนใช่ไหมแต่ที่นี่เขากลางแจ้งเลยครับ ตอนนี้เขาปรับมาเป็น ร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ด้วยนะครับสำหรับอารมณ์ออร์คิดเนี่ยออกมาจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ 30 นาทีเท่านั้น และเพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนี้เอง นะครับ ก็มีทั้งกาแฟแล้วก็อาหาร
อาหาร
นะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ ใครที่ ออกมาเที่ยวแถวแม่ริมอย่าลืมแวะที่นี่นะครับ เพราะว่าบรรยากาศนี้ต้องบอกว่า เย็นเฉียบ เพราะเรามาเนี่ยเช้านะฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มรื่นอย่างนี้เลย โดยเฉพาะอาคารของที่นี่เนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลออกแบบดีไซน์ที่สวยงามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันแล้วก็ถ่ายรูปกัน เธอไปถ่ายนะไป
เธอไม่ เธอไม่ไปเหรอ
ฉันรอแดกอย่างเดียวพอแล้ว เธอไปเหอะไป
ทำไมทำกันงี้อ่ะ
มีตั้งหลายมุมไงไป เธอชอบต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
ไปเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
อาหารที่นี่นะครับก็จะเป็นแนวอาหารไทยพื้นเมือง ก็มีอาหารพื้นเมืองทางเหนือ แล้วก็มีแบบภาคกลางด้วยก็มีนะครับ อาหารนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บาทนะครับ จนถึง 298 บาทนะครับ ส่วนเครื่องดื่มนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 65 บาทนะครับ ถึง 115 บาทนะครับ อ้าวเราเริ่มแดกกันเลยแล้วกัน อันนี้คือยำหัวปลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาหัวปลีไหม
ไม่เอาค่ะ
อ้าวทำไมไม่เอาล่ะคะ
นู่นเราอยากกินหัวปีทอดตะบองอันนี้เขาเรียกตะบอง
อ๋อหัวปลี กระบองเหรอ 108 บาทนะครับยำหัวปลีก่อนเลย อาหารนี่บอกเขาว่ามีรสชาติจัดจ้านเลยนะเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรของคุณแม่เขาเองสูตรเก่าโบราณ40 ปีเลย
อยากลองกินอันนี้กล้วย
อะไรเนี่ย
แกงกล้วยหมูสามชั้น
แกงกล้วย ใส่หมูสามชั้นกล้วยดิบเหรอ
ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
158 บาท
158 บาทนะฮะอ้าวไปเลย
ค่ะ
ใครมาร้องเพลงแถวนี้วะ
ไม่เผ็ดมาก ออกหวานหวาน
ไหน นี่อะไรฮะคุณจ้อย
อันนี้ตำมะเขือมะแขวง <laughs>
อาหารพื้นเมืองทางเหนือเลย
ค่ะ
มาตอนเช้าแล้วก็ กินกาแฟกินเครื่องดื่มแล้วก็ แดกอาหารไปด้วยในตัวนะฮะ
อือหือ
ที่นี่เขาก็มีเบเกอรี่ด้วย มีครบทุกอย่างแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดใครที่ชอบแนวแนวสวนสวนแนวแนว
กล้วยไม้นี่
กล้วยไม้กล้วยไม้เนี่ย ต้องที่นี่เลยฮะเพราะว่า คือ อย่างที่บอกแปลกใจมากว่าปกติกล้วยไม้เราเห็นอยู่แต่ในเรือนเนี่ยที่นี่กลางแจ้งเลยข้างหลังผมอ่ะ
ค่ะ
เขาก็สามารถทำได้เนาะ เงา ลาบหมู
ลาบเมือง อันนี้ต้มขมุก
ขมุก
ค่ะเป็น
ต้มจืด อ๋อคือต้มของชนเผ่าภาคเหนือ
ค่ะ เป็นซี่โครงอ่อนนะ ค่ะ
อะไรคะเนี่ย
อะไรคะนี่
อันนี้สมูทตี้ ค่ะ เป็นเสาวรสสมูทตี้
อ๋อสมูทตี้เสาวรสฉันกินเอง
อ๋อ
อันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
อเมสตรอเบอรี่ค่ะ
อเมสตรอเบอรี่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ กาแฟผสมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ผสมกาแฟ
ค่ะ
โอ้โห เอาแกงอะไรแกงอะไร
แกงฟักทองค่ะ
แกงฟักทอง
ใส่ซี่โครง
นี่กลัวคนไม่รู้ว่าเป็นแกงฟักทองใช่ไหมใส่มาทั้งลูกเลย <laughs> เพราะเป็นการตกแต่งดีไซน์จานนะครับเพราะว่าร้านนี้เนี่ยตัวอาคารร้านเองเขาก็มีดีไซน์อยู่แล้วเจ้าของเขาก็เป็น interior อยู่แล้วนะฮะในระดับต้นๆของประเทศเลยนี่เราก็ได้รับอาหารมื้อเช้าพร้อมกับเครื่องดื่ม แล้วก็บรรยากาศกล้วยไม้กล้วยไม้อย่างนี้ที่ อารมณ์ออร์คิดนะครับตรงเส้นแม่ริม
ค่ะ
นะครับอ่ะ แดกแล้วก็เดี๋ยวมีต่อนะไป และอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ร้านสุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะครับเป็นคาเฟ่สไตล์ specialty คาเฟ่นะครับคาเฟ่ที่แบบว่าคัดสรรเมล็ดกาแฟมาเลยแล้วที่สำคัญที่นี่ระดับแชมป์โลกนะ
ร้านที่นี่นะคะชื่อว่า Roast8ry Lab ค่ะ
ก็เป็นเรียกว่าเป็นห้องทดลองของเขานั่นแหละ ร้านนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่นิมานซอย3นะครับนิมานเหมินใจกลางเมืองเชียงใหม่แหล่งวัยรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ากาแฟ แบบ Specialty นั้นเป็นยังไง ไม่ธรรมดาแน่นอนมีหลายรูปแบบเลยร้านนี้สนุกแน่นอนครับ และเนื่องจากนะครับร้านนี้นี่เป็นแบบ special คือแบบพิเศษจริงสำหรับคนที่ต้องการมาดื่มด่ำกับกาแฟที่นี่นะครับวันนี้ผมมีแชมป์โลกมานั่งข้างๆด้วยอ้าวแชมป์โลก
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องต๋อง เป็นเจ้าของร้านด้วย
อ่าครับ
อธิบายหน่อยสิ
โอ้ได้ครับ
อะไรมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
อันนี้มันใช่มันยังแบ่งเป็นที่ร้านมันพอดีแบ่งเป็นหลายระดับครับอันนี้มันเหมือนเป็นประสบการณ์หลังจากที่เราชนะแชมป์โลกมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอเราเป็นแชมป์โลกลาเต้อาร์ตปุ๊บเราก็จะได้แบบเดินทางไปท่องเที่ยวทั่วโลกไปโชว์ทั่วโลกที่โอ้ประมาณ60ประเทศเรารู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆกาแฟมันมีเยอะกว่าลาเต้อาร์ตแบบเยอะมากๆเราก็เลยเอา5สายจากการแข่งขันระดับโลกทั้งหมดเนี่ยครับเอามาให้ทุกคนได้สัมผัสกันที่นี่
อืม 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 อือหือ
แล้วก็ตัวเมนูแต่ว่าเราก็ไม่อยากแบบให้เฉพาะคนกินกาแฟจริงๆเราอยากให้แบบ
คนที่แบบไม่กินกาแฟหรือว่าเริ่มต้นที่จะกินกาแฟ
คนที่ไม่กินกาแฟ ใช่ อ่าครับ
มารู้จักกาแฟก็จะมีเมนูให้เลือกด้วย
ใช่ มันแบ่งเป็นขั้นเลยครับตั้งแต่ beginner intermediate expert แล้วก็ world class
อย่างนี้นี่คือคนที่ไม่กินแล้วป่ะ
อ่าใช่ครับตัวนี้ก็คือ base จะเป็นชาเย็นครับเราเอาตัว
อ๋อชาเย็น
homemade ชาเย็นเนี่ยเอาไปทำเป็นตัวน้ำแข็ง
แล้วก็ในนี้เป็นอะไรฮะ
แล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นกาแฟ
ไม่ใช่ยาธาตุนะครับ
base เป็นโคลัมเบีย
อ๋อใส่ไปเลยนะฮะ
<laughs> ใส่ลงไปเลยครับอ่า
ก็เริ่มมาแบบรู้จักกาแฟก่อน
อ่า
ว่าจากชาเย็นผสมกับกาแฟ
ใช่ครับมันจะเป็นแบบชาเย็นแล้วก็มีกลิ่นกาแฟเเสร็จปุ๊บมันจะเสริมเทคนิคของบาร์เทนเดอร์เข้าไปแล้วก็ให้ลูกค้าได้สนุกกันอยากลองเขย่าเองไหมครับ
นะฮะ อ๋อนี่มา อ้าว เอาเลยครับโชว์หน่อยฮะแชมป์โลกเขาเขย่ากันอย่างนี้
<laughs> นี่ครับ 21วิครับเป็นช่วงที่ดีที่สุด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้21 วิ
นี่ครับ texture มันนิ่มๆอย่างนี้
ตอนนี้ก็โอ้โห นุ่มๆนะ
อ่าครับ
นะฮะเย็นๆอย่างนี้นะฮะ
อุณหภูมิมันก็จะดีครับ
กลิ่นก็มาด้วยนะฮะอ้าวซดเลย
<laughs> เฮ้ย อื้อหือ
อันนี้ ไม่ได้กินแบบโอเลี้ยงเหรอฮะ
<laughs> เยี่ยมครับ <laughs> ใช่
<laughs> แล้วตัวต่อไปนี่เป็นอะไรฮะ
เขาเรียกว่าเป็นเลือกรูปแบบของเมล็ดพันธุ์คู่กับรูปแบบของ
อ๋อ
ingredient
โอ้
คู่กับวิธีการชงแบบบาร์เทนเดอร์เพื่อเสริมรสชาติของมัน
อันนี้เริ่มเป็นการทดลองแล้วมีหลอดทดลองเหมือนวิทยาศาสตร์แล้วฮะ
อ่า นิดนึงครับ เราใช้ base ของกาแฟเป็นบราซิลครับแต่บราซิลไม่มีกลิ่น
อืม
nutty
อืม
แล้วเราใช้ตัว cacao Brazilian cacao
โอ้
ช็อกโกแลตบวก nutty กลายเป็น hazelnut ครับ
โอ้โห
แล้วก็บวกกับนมกลายเป็นครีม hazelnut แล้วเราก็มาปั่น
โอ้โหลึกเลยนะฮะลึกเลย
<laughs> ใช้เทคนิคของบาร์เทนเดอร์
อ่า
ตัวนี้คือเหมือนแบบโชว์ flavor ของกาแฟคู่กับ ingredient บวกวิธีการชงไปด้วยกัน
อ่า อือหือเหมือนกันเลย
เอา อ่า
อ้าวต่อไปอันนี้ระดับโลก
ต่อ นี่คือระดับโลกครับ
อื ม
ลาเต้อาร์ตครับ โอ้โห อ่า
แดกเป็นน้ำจรวดเลย
<laughs>
นี่เอาเขาแดกเขาก่อน
อันนี้เป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีสุดของร้าน
ก็เอาจะมันๆนะเพราะลาเต้เนี่ยมันก็มีนมเข้ามา
ใช่แต่ก็ยังมี flavor ของกาแฟอยู่ตัวนี้ก็ใช้อีกเมล็ดตัวนี้ก็เป็นเอธิโอเปียกับปาปัวนิวกินีครับอ้าวต่อไปล้างเป็นขนมกันซะหน่อยครับตัวนี้จะเป็น
มี อ้าวตอนนี้เป็นอะไรฮะ
Brazilian cacao บวกกับตัวกาแฟของตัวเนี้ยครับ
หัวกะโหลกเลยนะฮะ
ครับเป็นตัวแก้ว signature ของร้านครับ
ดอกมีโกโก้ด้วย อันนี้เราเป็นขนมขนมหน่อย กินง่ายนะ
ตัวนี้มันใช่ครับ
คือกาแฟที่นี่กินง่ายนะ
ผมอยากให้ทุกคนได้แบบที่บอกคือเราเป็นไปถึงระดับโลกก็จริงแต่เราไม่ได้อยากเป็น snobby ครับเราอยากให้แบบ <laughs> อันนี้ดีไหมครับ
ชอบชอบ ชอบชอบชอบ เอาหมดเลยเอายกดำยกดำยกดำเอายกดำไปเลย
อ่า
หมดเลยนะฮะเป็นไง <laughs> พวกผมกินกาแฟกันเป็นอาชีพครับไม่ต้องห่วงสบายมาก
อืม <laughs> โอ้โห มีลูกค้าอย่างนี้ <laughs> วันละ10 คนก็โอเคครับ
โอ้รวยเลยนะ เอาแล้วต่อไปฮะเป็นอะไร
ต่อไปตัวนี้คือ
ไม่เสียทรง
รอบ6คนสุดท้ายของโลกในการแข่ง Coffee Good Spirit ตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้ที่6ของโลกที่เบอร์ลิน
อัน นี้เป็นคอนยักหรือบรั่นดีฮะ
ข้างล่างจะเป็นวิสกี้ครับ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้เราจะใช้ตัว anaerobic นะครับ
อ้าวคอแข็งอย่างเธออ้าวลองสิ
ลองดูครับ basic มากแต่ขึ้นอยู่กับการรวม flavor ของกาแฟกับวิสกี้เข้าไปด้วยกันครับ
โอ้ เป็นไงฮะ
ตัวนี้เราใช้ Jameson Black Barrel ครับ
เอามาสิเอามาเอามา
เหลือเหลือ
อ่า
เอามาสิ ลองมั่ง
<laughs> อร่อยเนาะ
เอาไม่คืนนะไม่ให้อ่ะ
<laughs>
เอา
นี่เริ่ม
นี่
อ่
แยกชั้นแยก
แยกแยกเลยอะ
า
ชั้นเห็นชัดเลยฮะ
แยกเลย
ใช่ครับ
เห็นชัดเลยเห็นชัดเลยฮะแยกชั้น
คือถ้าดีมันจะต้องแยกเนี่ยครับ
นี่แยกชั้นนี่ขนาดกินไปแล้วนะ
อืมครีมมากเลยของบัวอ่ะ
เหรอ
ใช่ข้างบนเป็นครีมครับมันต้องกินให้ได้คู่กัน
ก
ครีมบวกวิสกี้กับกาแฟ
ลิ่นหอมนะมัน
ละมุน
บวกตรงนี้มันจะกลายเป็นกลิ่นคล้ายๆแบบ banana ครับ
แม่ ยกดำได้เลยนะเนี่ย
ดีไหมครับ
เฮ้ยมันมีความ รสชาติแปลกมาก
ดีไหมครับดีไหมครับใช่ครับตัวนี้เป็นตัว
แปลกแต่ดี
signature เย็นที่เราชนะแชมป์ประเทศไทยปีนี้ครับ
โอ้โห
อ่าครับ
แล้วราคาล่ะครับราคานี่หลายคนคงอาจจะคิดว่าโหถ้าเป็นระดับแชมป์มาทำเนี่ยน่าจะต้องมีราคาที่สูง
ตัวนี้88 บาทครับ
88 บาทก็ทั่วๆไป
ใช่ใช่ครับตัวนี้ถ้าเกิดไม่ต้องเลือกลายแชมป์โลกนี่98ตัวนี้108
ทั่วๆไป
บาทตัวนี้
ก็ทั่วๆไปนะมีตั้งแต่หลักสิบไปถึงหลักร้อยอ่ะ
ใช่ตัว Coffee ถ้าเป็น Irish Coffee จะเป็น388เกชามาตินี่288
แหม ของดีเราต้อง
อืมดีครับ
ดื่ม
<laughs>
เธอจะดื่มหมดทุกแก้วเลยได้ไง
ถ้าเทียบราคาคุ้ม
สบายโถ่เอ้ย ฉันน่ะมันคอกาแฟเธอน่ะยังอ่อนไงเธอไปกินพวกชานู่นไป
อ๋อเหรอ
โอ้โหครับพี่กินซะหมดแล้วครับ
เดี๋ยวเหลือก้นนะเมียกินได้
ลองชิมดูครับลองชิมดู
โหทุเรศ
เอาลองชิมดู
ให้เราชิมก้น อยากให้แบบ
อ่าอ้าวไม่เหรอครับคุณแพร
เข้มข้นมาก
เขาจะรู้ไหมครับเนี่ย
นิสัยอ่ะ
อ่ะ
เออ
สร้างใหม่สิ
สั่งขอเป็นลาเต้
เอา
ได้ครับ
ลาเต้อาร์ตแต่ว่าเป็นหน้าเขาได้ไหมคะ
จริงๆได้นะครับตอนแรกๆเราดังเรื่องนั้นเหมือนกันครับเดี๋ยวผมทำให้ได้นะ
ได้ไหม ได้ไหมคะ
เฮ้
อ่
ให้
ย
าครับ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ลองดู ชนแก้วชนแก้ว
พอแล้ว
ไป
<laughs>
เฮ้ยของดียกดำ
เราจะกินอะไรอ่ะทีนี้
เดี๋ยวทำให้ใหม่ก็ได้ครับเดี๋ยวกินหน้าพี่เขาดีกว่า
เธอไป ไปทำหน้าฉันสิ
ฉันจะกินหน้าเธอ
ได้เลย
<laughs>
อ้าว ไปดูหน้าผมกันนะครับในระดับแชมป์โลก
ครับ
โอ้ย ไอ้หัวเหน่งเอ้ย
ผมยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับ ครับ
ทำใหม่สิครับ
โอ้โห เป็นไรครับ เดี๋ยวถ่ายตอนนี้เลยครับ
ไม่ทันแล้วแดกก่อน
โอ้โห
หายไปแล้วครับ
หายทั้งตัวเลยครับ ไม่เหลือ
โอ้ย
โอ้ยเหมือนมาก
หลับสบายคืนนี้ชื่นใจ
โอ้โห กี่แก้วเนี่ย
โอ้ยผมมัน special เรื่องการดื่มกาแฟอยู่แล้วครับ expert อ่ะ เด็กเธอมัน baby อ่ะ
โรงพยาบาลใกล้ๆนะครับอยู่
ฉันน่ะมันคอกาแฟ ผมมัน special เรื่องการดื่มกาแฟอยู่แล้วครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก